ทุกคนคะวันนี้เรามีวิธีการนะคะ วัดข้อมือเวลาที่เราจะทำข้อนาฬิกาค่ะ วัดได้ตัวเองง่ายๆที่บ้านนะคะสำหรับบ้านไหนมีสายวัดแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นสายวัดขนาดใหญ่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะนำมาวัดที่ข้อมือได้เลยค่ะ เราก็ดูนะคะว่าเราจะใส่นาฬิกาในระดับไหนค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะก็ให้วัดเป็นเซนติเมตรนะคะทุกคน เพื่อที่เวลาเราตัดข้อก็จะได้ใส่ได้พอดีนะคะ สำหรับเรือนนี้ค่ะ ก็ข้ออยู่ที่ข้อมือเท่าไหร่คะ
16 เซนค่ะ
ตัวนี้นะคะ16 เซนค่ะ แค่นี้เองนะคะสำหรับบ้านใครบอกว่าไม่มีสายวัด ก็มีให้อีกหนึ่งวิธีค่ะ ก็คือเราหาเป็นเส้นด้ายนะคะ หรือว่าเป็นเชือกอะไรก็ได้ในลักษณะยาวๆแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ทำวิธีเดิมนะคะ พันรอบข้อมือในตำแหน่งที่เราจะใส่นาฬิกาค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ต้องมีอีกหนึ่งอุปกรณ์ก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ วัดลงไปเลยค่ะ ดูขนาดเป็นเซนติเมตรนะคะ ทุกคนก็จะได้เท่ากันค่ะ 16 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ สามารถวัดได้เองง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ขนาดข้อมือตัวเองนะคะ